เพกน้อยอ่านหนังสือเด้อมื้อนี้เด้
อ่าน แล้วว่าสิภาษีนี่ก็
อ
กอไก่ ขอไข่ ขอควายงองูจอจอกซอเสือซอสร้างยอยุงดอเด็กตอตา ทอถุงทอทุงนอนกบอแบ ปอปลา
พอผลพอ
อ่า
พอผล
ผู้พอไพ่
พอผู้พอไพ
มอแมวยอยาระดา
มอแม่ ระดาวอวี หอห่าน
ฮอหาฮอโอฮอเฮือ
พอโอฮอเฮือน สระอะสระอาสระอีสระอีสระอูสระอู สระเอะสระแอ
อืม
สระแอะสระแอบอ
สอนหันบอกกอไก่ดู
กอ
กอไก่ว่าดู
เย็บกอไก่ เดี๋ยว
ยังอ่านอยู่ กอไก่
เห็นคือคนอ่านหนังสืออะไรนี่หัน
อืม
จริงก็จริงก็
<laughs> ภาษาอหยังเด้ หากว่าเป็นเบิดพี่น้องเอ้ยเจ้าต่างจะบ่เว้าอั่น
นั่ง นั่งซื้อนะว่าวแน่อย่าว่าเป็นไร นั่งซื้อมันเหรอวะ
คำว่าสิ อืม คำว่าสิกวาดเทือนกวาดเทือนกวาดเทือนแหละ อยู่
กดเฮือนก่อนเด้อ กดเฮือนก่อน มาดูกดเฮือน
<laughs> เว้าดูกวาดเทือน
ล้างจาน
เว้าได้เวลาเว้านะ
มันยามคนบ่หลายดอกคนน่ะ
อ่านหนังสือ
อืม บ่แม่นเพิ่นเว้าบ่เป็นได้พี่น้องเอ้ยเว้าเป็น
มีมีว่าดูมี เออบ้าปลุกไม่ได้สั่งให้มาว่า
ถ้าว่าป้าลุงก็เว้าเป็นเว้าป้าลุงดูซะ
ให้มาอ่านให้มาอ่าน
ป้าลุงดู
ให้ลูกรู้จังอ่าน
มันกำลังอ่านหนังสืออยู่ อืม
ผมจะเลื่อนไปอีก ยังฮะน้อยเลขยังนี่เลขยัง หนึ่งวะดู หนึ่งก็เอาเป็นอยู่
สบายดียามแลง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาว่า
อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีก่อน
หนึ่งสองสาม
อ่า
สบายดีป่าลุง
สี่
จ้า
สบายดีป่าลุง
นานเว้าน้ำเว้าน้ำห้ามกันดีครับก่อนดีครับก่อน
เฮ้ หายเห็นนะสบายดีป่าลุงเห็นดูดูดิ
เว้าดีครับก่อน
บ่สนอ่านหนังสือ
บายดีด้วยสบายดี
ไม่ถูกพูดเดียวจริงๆ
<laughs>
อย่าอย่าให้ลูกสิไม่เดียวจริงจะป้อนไปเอง
เริ่มเสียบใส่จานให้ก่อน อ่านให้พังดูอ่านให้พังแหน่ เออว่าแบะจริง มาห้ามถืออีหยังลูกมาห้ามถืออีหยัง ปะลุงซื้อข้าวเม่าปะลุงเอ้ย กินไม้ปีก่อนจักบาท หนึ่งกิโล บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเขาเจ้าขายกันแนวใดเนาะข้าวเม่านี่แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวเราตอนนี้มัน ราคาอยู่ เจ็ดสิบห้าพันพี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็ประมาณ จักสิได้จังไดเนาะบ้านเฮาได้เท่าใดบ่
ดูมาดูมามันกินอะไร
หกสิบห้า ร้อยกว่าบาทร้อย ร้อยสามสิบบ่
อืม
ร้อยสามสิบ หรือร้อยสี่สิบนี่แหละประมาณนี้ เรทมันก็ขึ้นขึ้นลงลง ซื้อเป็นเงินกีบ
เข้ามา
เข้ามาเอาชิมมึงดูนะซ่า เฮ้ยชิมมึงดูเนยชิมแล้ว
เบิ่งไปสิใครนี่
ข้าแขวบ่ นี่หาปลาลุงเบิ่งไก่ๆก่อน อย่าพี่น้องเอ้ยเขาหากันมาส่งให้วางค่ำนี่ มาเด้อพี่น้อง
ถ้าไปใส่สัตว์
พี่น้อง เอฟ ซี มากินเด้อบางหน่อยๆนะมือนี้หน่อยมันยิบเลยโห
นี่นี่มือนี่หน่อย
โหย้อมเข้าปากเลย แฉบบ่ ปั่นให้ป้าให้ลุงกินน้ำแน่ อืมป้าลุงบ่ดู บ่ดูป้าลุง แฉบอยู่มันแข็งเนาะ <laughs> เล็กหน่อย สิบ่ปานใด
แข็งก็เยอะอ่ะ
เขาอีกค่ะ
เขามาเอาเขาเห็น
ข้านเคี่ยวข้านเนี่ยบ่แต่ว่าสำหรับเราคือว่าแซ่บ
อืม
นี่มันไก่ๆบ่ลูกเอ้ยอืมน่ากินขนาดเลย ข้าวเม่าข้าวเม่า
อืม
ขอบใจเด้อ เบิ่งสิกินบ้างเบิ่ง ครับบ่ มันอยากข้าแขวบ่ มันขันหยำเนาะ
มันเหนียวได้เขาอันนี้นะ
อืม ไม่ใช่ว่าใส่ข้าวหรอ ใส่น้ำตาลหรอวะ อืมขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อคนรอ
ข้าวเหมา
อืม กินกับเอื้อย
ตึงทงยาง
อืมกิน พอดีกับบุปผาค่าแขว พอบางครั้งมันแห้งไม่ค่อยกินดอกแบบ
ขอมาทำมามา
อืม โรคคลินิกใช้แบงนิกใช้น้ำตาลจักหน่อยเนาะ เบิ่งแม่สิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใช้น้ำตาลให้เนยให้ซากกินให้พ่อดาวกินเนาะไปใส่เบ็ดมาเมื่อยๆเบิ่งแม่ไปใส่เฮ็ดให้กันเด้อ อายิบเอาจ้ะไปกิน ก็ ย่างก็เข้าตา ข้าวเม่า น้ำแบ่งก็มีขายอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บคือยามนี่นะ น้ำมันแซ่บ นะจะไปใส่น้ำตาลให้กินเด้อ หาจักหน่อยเด้อ อืม
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน
อ่ะ
ให้แก่โอ้ยยายชื่อน่ะก้มตกใจมันเลยบ่
พอกันตอนแลงๆพี่น้องเด็กน้อยกินอีสังเด้
แปดทำไมบ่พูดแปดทำไมตะกี้
โอ้ยกะคนเนี่ยว่าน้ำตาลมันอยู่พื้นบ่เนาะ
ยุ่นแน่
อืม ข้าวเหมา
เอาพอลงแน่เสียงบัดนี้
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
มา มา ไปสิมากินอีกพี่ติติ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อ
มาเลยไหม
แจ่วบ่ได้มาได้แจ่ว
เจ้าสายคือคือว่าในข้ามมาห้ามทาง
นี่ อาแจ่วเนี่ย
อ่ะสบายดีปะลุง
สบายดีเด้อพี่น้องอาเจียให้ด้วยหน่อย
ไม่ทางหนาลูก ซ้ำ
อืมอุ้ยเอียดไปละ
นะ อ๋อคน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มันจะกินน้ำปลาทูบ่ มากระทินนี่ โอ้กินน้ำกระทิน
อืม
อังนี้โลดเลย
กับปูมันบ่สุกก็กิน
กระดูกสุกกันเลย
ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
จำจี นี่เก็บเอาไปกินเลยทั้งอันนั้นเลยยำเลย เอาไปเลยกินกันอะไรไปอืมแซ่บอยู่แล้ว มันกับพลอยอยู่ มันบดหยาเรื่องว่าจะ ได้ ได้หนึ่งหมื่นบาท
แฟนเก่าอ่ะ
คือไม่อยากกินเขาพี่ลูก
แปดสมัยได้หอดหนึ่งแสนแหละ
ใช้ใช้หนึ่งมือ
แสนหนึ่งสินแหละ
มันจะขืนได้มาหากินแล้วล่ะ
หนาก็ได้
เราใช้หาพัน
หาบ้านกับบ่กินข้าวเอ้ย
ไปหาปะไปเที่ยวปะ กินเนี่ยปะ ใช้นมเด้สะเพเด้
เออนี่ไง เขา
มันเขาหน่อยก่อน
ไปเอานมก่อนปะ
นุ่มอยู่ไหน มันขึ้นจะแต่งเอาใหม่ให้
อืมมันเขาไม่ได้ข้าวมันก็ได้ อืมได้จะพูดจะได้ สามพันหนึ่ง อืมเขาเหลือแสบแล้วมีน้ำผึ้ง
เนี่ย
ปานบ่กินบ่
มันจะฉีดนะ โอเคใหม่
บ่ซื้อบ่
ไม่มี
ซื้อบ่
บ่
เจ้าเห็นเบ็ดว่าเถอะ
ใช่
เดี๋ยวปากปลา
แม่น้ำได้เกือบกินเบิด
กิน
ใช่เกือบ
แม่น้ำ
หายกับขากเด้อ
บ่เห็น
บ่เห็นฮะ
อืม
นี่ไงนี่มัน
อยู่ในเลือกมึง
หมกว่าหาบ่เห็น
เหมือนนะ
น้องคือมาขายข้าบ่
อืม
ถ้าก็กินละเอาไปเห็นก่อน
กูหากูหาบ่เห็น นุ่มหาใช่มันแบบเบ็ดน้อยๆจ้ะฮะ
บ่ใช่เห็น
ทำไม่ผิดเนี่ย
อืม
เห็นเบสทีมอะไรนะ
นั่นมือมันเต็มผัง
อืม เบิดจะกู้มาบ่เบิดพี่น้องจักสิได้ขึ้นเบิดหรือบ่บ่ มันน้ำไหลไปเบิดหรือบ่เนี่ย
น้ำมันก็อยู่หอดควยอ่ะจ้ะ มันจะมาครัว อืม
เนาะ
อืม
พวกหน่อยๆนะ
หัวมุ้งเขาไปในมุ้งเหรอ
ว่าเล็ก
เข้าไปเลยล่ะ
ไปนี่มีคนมากินให้บุกกินให้บุกเดี๋ยว เต็มอยู่แล้วนาย
เรายาเราไปแล้วมุ้ง มัน
มันเพื่อนแรง
น้ำมาจนหัวงู น้ำมูกแล้วแล้วมูไปอะไรแล้ว
อืม
เนี่ยเพิ่นจะชอบของอะไร
ฮะ
เนี่ยเพิ่นจะชอบ
อืม
จุดนะ
อืม
เอามาฝาก
จุดที่บ่งมันเกิดของนาบาวา
ได้บ่
อืมมันแย่ก็ฮะ
มันเป็นของ
อืม
ตอนเช้าเอาได้ไปลูกประคอร้ายอ่ะ
เอาคืนที่เนาะ
เป็นคำแล้วจังได้เมื่อ บวงเราจะประหยัดเนาะ
ง่ายมือมันไม่ยังเลยเขาใหญ่ง่าย เขาใหญ่ชอบหยุดง่าย
ขาวขาว
ต้องเขาใหญ่มากผมไม่นะ
บ่มี
ต้นยังมัน
ได้เลย มันชุกมัน
มันชุก
มันชุกเท่าไรบ่อย่างไม่นะ
มันชุกโบเลนแล้ว
บ่มีจะเถื่อนะ บ่ได้ยินได้
อืม
มันจะขาวฮะ
มันชุกหรือบ่มี
สบายดีป่าลุง
อ่ะมันเป็นยังไง
นมเอานมนำเด้อ
เขาจะเอาไปเลย
เอาไป
หยุดเด้อ
ไป
อ๋อ
มันบ่ได้ยื้อได้อเขาบ่หลายคน
ป่าลุง
อืมหัวเรื่อง
นั่งเผาคน
ไปเลยพากันไปหยอกกันเลย
อืมหลายคนอะม่วนนะดูนะ ที่จ้าที่จ้าเลยละเหรอ ดีใจแห้ง ไม่เอื้อมีหมู
เขาฉีดก็ได้เพชรน้ำเวินเนาะ
ได้ มันจะเป็นของแล้ว
จะใครมาฉีดผมมาฉีดน้ำมือที่ลาดนี่ กวมน้ำบ่ได้บ่วะ
เที่ยงคืนนะจ๊ะ
อืมมื้อนี้
อืม มีหมาตัวหนึ่ง
นี่ค่ะ
อืมไอ้ที่ลาดนี่
รถเผาอ่ะ
อืม น้ำมองห้ามัน เคยเดือดปานเลย
อืม
มาบริทานเนาะไหลงัวขาวงัว แล้วงัวขึ้น
มันใหญ่บรรทัดฟังหมดเลย
ไม่ไหนเขียนโอ้
แมนแมน
ผู้เดียว
อืม ไฟสวนว่าอยู่
เตะอันรถ
อืม
เบ้อเตะเบ้อ
หมาดำๆ
ต้องเอาแอร์ก็มันมาโดน
เราสิหลอกเมื่อแล้ว
อืม แต่เก่าเขาบริหนูไปเนาะ
อืม
เบิดเลยตายไปทำ
คือไปว่ามันวันศุกร์
เสียงเพลงในตลาดอืมอืม
อืม ขอละ
บอ ยังเขาเปิดเพลงแล้วไปใส่เบ็ด
เออเขาเดินตลาดเขาเลย
ไม่ถือติ้ง ผู้สาวเขาจากลายไปแล้วถือติ้ง
อืม
มันไปดู
ไทยแล้วที่คือวางข้าวมกมอน ถึงเพื่อนเพื่อนเราว่าลุงเลยอยู่กลางกัน แซว เราก็รอรุ่นนั้น มาแล้ว
พี่น้อง
ได้แล้วตัวหนึ่งขึ้นมาไว้
ก็ทำได้
พอกันใหม่เด้อบ่ลุงเด้อสบายดี